มาจ้ะ มาพี่น้องจ๋า เอ้ย โพดโพโลโกงานสร้างอีหลี นึ่งปลาตำแจ่วต่อนนี่นะ ผัก เบิ่งปลา
แจ่วลาว ปลาตัวน้อย
ปลาตัวน้อย แต่ว่าผักนี่อลังการเด้ค่ะ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน บาดอื่นก็จ้ำก่อนละจ้ะ แซ่บ เบิ่ง เบิ่ง โชว์เขากันยาย
ไปเปล่า จ้ำก่อน
เพื่อแซ่บมาก แจ่วลาวนี่
ใส่บักกอก
ใส่บักกอกติยาย ซำพ่อล่ะแหม มันหอมห่วยๆ แฮง เอาคุย
หาหยังบ่ ตอนปลากระเดือ ปลากระดี
นี่จ้ะ
ปลาบ่สำคัญดอก เพราะว่ากินกับแจ่ว
อันนี้ยายยำได้ อ่อนมากแล้วอร่อย
แข้วยำได้แน่ละ โอ้ แซ่บคัก สองมือเลย พอละ ตอนไปละ
เนื้อปลาก็แข็งดีอยู่
มันหวานๆ ไหม
มาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
แจ่วมันออกหวานๆ บักกอก
หวานบักกอกเลยจ้ะ บ่แม่นหวานน้ำตาล บักกอกมันจะเป็นแบบส้มฝาดๆ นิดๆ หวานๆ เนาะ มันก็แล้วแต่ต้นพร้อมนี่จ้ะ อันนี้ต้นนี้ซื้อมา หน่วยมันน่ะ <laughs> หน่วยต้น ก็รสชาติคือจั่งนาเฮานี่เนาะ
แม่น
แม่นก็จะถืกเจ้าแท้
เบิ่งหน่วยมันบ่ป้อมคือกัน อยู่นาเฮามันทันได้สุก ไปเอาหน่วยป้อมๆ แซ่บแจ่วละ
ปลาเป็นตัวบักกอก
ปลาเป็นตัวบักกอก
ก็กินแต่แจ่วไง
โอ้
แม่ว่าสัญญา เขาจ้ำแต่แจ่วส่วนมากไหม กับผักไหม ผู้ใดลวกมา ถึงหมดเด้อ แซ่บบ่หน่อไม้ฝรั่ง เราซื้อมาสาม เราซื้อมาสองกำ ยายฮู้บ่ว่าจักบาท
แพงอยู่
300 กว่าบาท หน่อไม้ฝรั่งแม่พี่น้อง แต่หันอยากกินเนาะจ้ะเนาะ
ผักบุ้งเขาหลายๆ ซื้อเท่าใดรู้บ่
20 บาท
5 บาท กำเดียว
เจ้าก็มาให้ยายเพิ่นลด 20 บาท
เอาแล้วขายกำ 5 บาทไหม
เดี๋ยวโตนเพิ่น
ซื้อสองกำ 10 บาทไหม ถามว่าเท่าใดยาย 5 บาท
กว่าได้เลยสิงมมาได้ ตัดมาได้ ให้เพิ่น 20 บาท ค่ารถ 5 บาทบ่นี่แม่ ยายเอ้ย อีแม่เอ้ย อย่าขายเด้อ อีหลี มันเมื่อยจ้ะ ค่ารถก็ไปกลับเกิน 5 บาทแล้ว บ่คือสมัยแต่กี้ตอนนั้นเป็นเด็กน้อยจักบาทมาหื้อยาย ค่ารถแม่บาทเดียว <laughs> แซ่บ ทำง่ายๆ อันนี้ยังก็น่า ยอดอัน
ฟักแม้ว
ฟักแม้วจ้ะ คือยอดบักอึบ้านเฮาล่ะ
หาผักคันจอง
อยากสิไว้ข้างใต้ แต่ว่ายอดบักอึบ้านเฮามันสิอวบกว่า ฟักแม้วมันสิแบบ มันบ่อวบนะ แต่ว่ารสชาติคล้ายๆ กันเลยจ้ะ
ของเฮาหวาน มันอวบ
อย่า บักกอก แซ่บ เห็นบ่ ปลาเป็นตัวบักกอก
แจ่วลาว
แจ่วลาวตำเอาได้จ้ะนี่ นี่
ของแซ่บ
ของแซ่บ ผู้เฒ่าบ่ต้องกินดอก
นี่หม่องหนึ่ง พุงมัน พุงปลา พุงมันแซ่บ
มันๆ เนาะยายเนาะ
แล้วก็เด่นค่ะ มาทางนี้นะ
แล้วมากินไส้ ไส้ปลาค่อไหมจ๊ะ นั่นแหละของดี แซ่บ ขมๆ นิดนึง
ที่จริงแจ่วเผ็ดอยู่เด้ แต่มันเอาบักกอกใส่ มันเลยบ่
มันเลยละมอย บ่เผ็ดแฮง
แม่น
เอ้า มาจนเหลือมึง ดูดหัวปลา แซ่บหัวปลา เลยบ่ทันยายเลย คาแต่ดูดหัวปลา ป๊าด สองตอนแล้วเด้อ แสดงว่าหิวข้าว
ครับ
บอกอีแม่ว่าเดี๋ยวสิพาเฮ็ดคลิปเด้อมื้อนี้ ไปทำหน้าที่นึ่งปลา ลวกผักไปยาย <laughs> ต้องกินข้าวอยู่ มากินในคลิป ย้านกินบ่แซ่บ เอาหมดเลยยาย ทำไม หมดไป
เอาแล้ว
เพราะว่าเอาไว้มันจะเสียหน่อไม้ถ้ามันทำแล้วอะ
แซ่บหลายสองมื้อแล้ว
บักเขือกับบักเขือเถาะมื้อนี้ แซ่บ ขนาดกินมาแล้วบักหลายเด้นี่
มีแจ่ว ลวกผัก ผักสดจบ
ก็อยู่ได้แล้วเนาะ
แซ่บซ้ำ
แล้วต้นปลายยายเขาไม่ยังดอก ปลามันก็ ถ้ามันเว้าได้ มันก็สิบ่อยากเป็นตัวประกอบ ลวกผักบุ้งงามอยู่บ่แหละ
เหมือนคนลวกนะ เฮ็ดจั่งใดก่อน
แม่น อันนอกน้ำเย็นนี่
เนาะ ต้มน้ำมันเดือด ค่อยเอาลง
ผู้ลวกว่าเป็นมันก็สิแหละ แหล่ออกดำๆ ไหมจ๊ะ
เอาลงแล้ว คน นอกน้ำเย็น
แซ่บ ใส่คักใส่แหน่เนาะตอน
ด้านเจ้าของบ่ได้กิน เก็บไว้ได้อีกเด้เนี่ย
มันบ่บูดบ่เน่าเด้จ้ะ แต่เอาเข้าตู้เย็นเด้อ ต้องผัด
ต้องผัดก่อน เก็บไว้เลย
ก็สิแบบ
อันนี้เฮากินสด
สดๆ มันสิแซ่บกว่า แซ่บ พี่น้องเอ้ย
แซ่บจนลืมเผ็ด
แซ่บอยู่มื้อนี้ เออ แจ่วบักกอกแซ่บนะ ย่านเราใส่บักกอกไหม หวาน หอมๆ นัวๆ
นี่แหละแม่เราพาตำ ใช่ เราพาตำ แล้วเอาหัวหอมกินใต้เตา
แม่น แม่น แม่นอยู่ บ่หันจะเสียบเนาะ
นะ
ยอแต่ฮอดหัวหอมแต่บักพริกคือกันล่ะ ยายเฮ็ด เตาถ่านนะแม่ แม่
อันเตาฟืน เกี่ยวมาส่วนมากเราใส่ฟืนเนี่ย
แม่น ผู้เฒ่าเนาะ
มันมีฟืนก็หลายอยู่ แต่ว่า
ผู้เฒ่ามักเฮ็ดแนวกินด้วยเตาถ่านเตาฟืนจ้ะ นี่ ยายคือกัน
ใส่ฟืน
บ่แม่นว่ามีเตาแก๊สเตาหยังนี่ มีหมดทุกอย่าง แต่หั้นมักแบบนี้
แซ่บ
ผู้เฒ่า
มันสิแซ่บกว่าแก๊ส
แม่น เอาเถอะยาย อีแม่เพิ่นแซ่บค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ จั่งซี้ล่ะ ต้องค่อยถืกปากเพิ่น แต่เพิ่นหย่ำได้ เพิ่นกินได้นะ แข้วเพิ่นเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอ้า พบกันคลิปหน้ากับอิหล่าพากินกับอีแม่เด้อค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า